สวัสดีครับ วันนี้ตาต้าพาเที่ยวมาอยู่ที่วัดนาวงนะครับ อยู่เขตชายแดนระหว่าง ดอนเมืองกับ ปทุมธานีนะครับ ก็คือเป็นเส้นแบ่งเขต พอดีนะครับ กรุงเทพกับปทุมธานีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าวัดนี้มีอะไร น่าชมบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
วัดนาวงตั้งอยู่ที่ถนนนาวงประชาพัฒนา ตำบลหลักหกนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ สมัยก่อนวัดนาวงชื่อวัดโรงหีบนะครับ เพราะว่าสมัยนั้น ได้เป็นโรงงานหีบอ้อยนะครับ หลวงพ่อที่ท่านเห็นอยู่นี้คือหลวงปู่เหมือนนะครับ เป็นเจ้าวาดองค์ที่สอง ของวัดนาวงนะครับ หลวงปู่เหมือนท่านเป็นพระชาวมอญที่มีวิชาอาคมแก่กล้ามากท่านหนึ่ง โดยเฉพาะด้านน้ำมนต์ สมัยก่อนวัดนาวงที่ทุ่งหลักหก ยังห่างไกลความเจริญมาก หลวงปู่เหมือนท่านได้ใช้วิชา แผนโบราณรักษาชาวบ้านที่เจ็บป่วย โดยไม่คิดมูลค่า หลวงปู่เหมือนท่านได้ใช้วิชาวิปัสสนากรรมฐาน ช่วยปัดเป่า ทุกข์และสร้างสุขให้แก่ประชาชน และท่านได้สร้างเหรียญหลวงปู่เหมือนขึ้นมา เพื่อจะจัดหารายได้ในการสร้างโรงเรียนวัดนาวง เพื่อที่จะได้ให้เด็กๆได้รับการศึกษาและเป็นกำลังของชาติในอนาคต ท่านใดผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืม แวะมาไหว้หลวงปู่เหมือนกันนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ และวัดนาวงอยู่ไม่ไกลจากมอรังสิตนะครับ การสร้างบุญบารมีสร้างแทนกันไม่ได้นะครับ อยากได้ต้องทำเองนะครับ ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขมากๆนะครับ คิดดีทำดีนะครับ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยทุกๆท่านครับ บุญบารมีเท่านั้นที่จะช่วยท่านได้ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ